ไม่ไม่หมายหมายถึงถ้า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 เลือกถ้าเลือกชนได้กูจะชน DG กูจะปล่อยแก๊งอื่นเลย
เฮ้ย
เฮ้ยลุยดิรอยเหี้ยอะไรชนดิชนไปเลย
ไปดิเอาดิ
ไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าไม่ให้เข้า
เอาดิเอาดิเข้าไปเลยเข้าไปเล่นลึกเลยอย่าไปกลัว
คนชุบยัง
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
มาดิมึงเก่งใช่ป่ะไอสัตว์เชี่ยเลือนไอสัตว์ ทำเชี่ยอะไรกูได้ฆ่าเพื่อนตัวเองดิเลือนไอสัตว์ ทำเชี่ยอะไรเออ บารมี เจ เค เหรอมึงไอสัตว์ฮะตายไปดับไปอีกหนึ่งดิ
ชุบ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 เพื่อนยังอ่ะชุบเพื่อนยัง
บูทหาพ่อมึงไอ้เหี้ย
ชุบยังอ่ะตัวนี้ชุบยัง
บูทหาพ่อมึงไอ้สัตว์ อะไร อะไรเชี่ยเอ๋อกูไม่ตีมึงไอ้สัตว์โนเนมไอ้เหี้ยทุเรศไอ้สัตว์
ชุบจัด
อยากตีกูไม่ให้บทให้ฆ่าไอ้เหี้ยมาดิเอ๋อไอ้สัตว์ทำเหี้ยอะไรเพื่อนกูไอ้จอน
ชุบโดนแล้วชุบโดนแล้วชุบโดนแล้วเด้ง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 ชุบโดนแล้ว
มาดิดิไอ้สัตว์
อ่ะพี่ชุบแล้วเหรอ
มาดิดิไอ้สัตว์
หมาใจเย็นหมาใจเย็น
หน่อยไอ้โจ๊กชุบยัง
หมาถอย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 
โจ๊ก คมหน่อยคมหน่อยขวาอาหาร
สวย
บอลเนี่ยตีผมพี่ชาย
มาดิดิไอ้สัตว์
ชุบข้างบนดูให้หน่อยนะครับพี่ผมครับ
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยเดี๋ยวมันเห็นใครตายเด้งโต
เฮ้ยใครตายเด้งใครชุบใครเอ่ยชื่อด้วย
ปิดปิดดิปิดทีละตัวปิดตัวชุบดิปิดตัวชุบดิ
สวย
เหี้ยอะไร
ตัวนี้หน่อยปิดตัวนี้หน่อยปิดตัวชุบให้หน่อยเนี่ยตรงนี้ชุบอยู่อ่ะดี
มาดิดิเหี้ยไหวพวกกูบ้าไอ้สัตว์บารมีเหี้ยไอ้จอนเลย
เฮ้ยได้ละ
ไหวบ้าไอ้เหี้ย ชุบหาพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยตายไปดิลุยลุยสัตว์ลุยกะหรี่เหี้ยตายไป สัตว์ บารมี บารมีเหี้ยอะไรตายไปหนึ่งดิเหี้ยเอ๋อไอ้สัตว์ส่งเยอะไอ้เหี้ยบารมีเกาะคนอื่นไปทั่วไอ้สัตว์มึงด้วยไอ้เหี้ย
บอลออกไปบอลออกไปเลยบอลออกไปเลย
ไอ้สัตว์มึงไปไหนไอ้สัตว์กับกูนี่มาเฮ้ยปล่อยปล่อยกับกูเองไหมอะมา กับกูดิไอ้สัตว์ กับกูดิไอ้เหี้ย มึงมึงไม้สำนักไหนอะ กูหัวแข็งกว่ามึงเยอะไอ้สัตว์ มาดิสัตว์ มาดิมาดิกับกูปะเฮ้ยกับกูไหมไอ้สัตว์ กับกูไหมมึงวิ่งกับพี่อะไร มึงวิ่งกับพี่อะไรไอ้สัตว์จนเลย
ชุบแล้วชุบแล้ว
เหี้ย
รู้เล่นรู้เล่นกับตั้งเลยสวิตเบ
ทำเหี้ยน้องกูอ่ะโดนน้องกูสวนดิไอ้สัตว์ หมดดิเหี้ยแกงทุเรศไอ้สัตว์
โจโตตื่น
ทุเรศเอ้ย
สวยบอส
เออเออเออกูโดน
อย่าอย่าอย่าเยอะมากอย่าเยอะมาก
พี่เลสตายไกลพี่เลส
เฮ้ยมาเล่นโซนมาเล่นโซนหน่อยมาเล่นโซนหน่อยแก๊งอื่นลงแล้วแก๊งอื่นจะลงแล้วเล่นโซนหน่อยโซนหน่อยดิ เอาตัวบั๊กตัวบั๊กออกวงครับตัวบั๊กออกวงครับยืนทำอะไรอยู่ครับออกวงเลยครับ
ผมชุบแล้วนะผมชุบแล้วนะชุบแล้วนะชุบแล้วนะโคบหน่อย
ชุบกันด้วยชุบกันด้วยชุบกันด้วย
เอ้ยอินเวดจะลงแล้วนะ
คนนี้ตัวบั๊กหรือเปล่าครับ
เชี่ยอะไรล่ะไอ้จนไอ้สัตว์ แทงน้องกูหาพ่อมึงไอ้เหี้ย
ปล่อยไม้เลย
ควยไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ย มาดิดิ เอาอะไรอะไรเสลอเหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยนี่เอออะไรมึงเอออะไรไอ้สัตว์ เอออะไรมึงกับกูนี่มาไอ้เหี้ยมีปัญญาไหมไม้บกโขกไอ้สัตว์ฮะนี่มากูดิเฮ้ยกูคนเดียวเอง กูเองกูเอง พ่อมึงอะ ตีหาพ่อมึงอะ หืมไอเสี่ยว
ตอน
หลบหลบกูซ้ำเองหลบ มาดิดิไอเสี่ยว กูไหมไอ้สัตว์
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
มาไอทุเรศไอเหี้ย มา มังกรอะตั้งใส่หาพ่อมึงอะโลโก้อะใส่แล้วควายอย่างเงี้ย เอ้าอะไร อะไร
พี่ชูไปหมดแล้ว
อะไร
เฮ้ยใครใครขาดยาชุบบอกกู
ไอสัตว์
บอลยิงบอลซ้
นี่มีก่อแดงเหลือปะ เออ
ไปแล้วสี่สี่เจ็ดสองอัน
กระเป๋าอะไร
ใส่เกาะไปดิเหี้ย ตายดิเสี่ยวไอสัตว์ เออพอมือพอเอ้ยขึ้นนี้ขึ้นนี้ขึ้นตรงนี้นี่ขึ้นตรงนี้นี่ พอหมดไรหมดเลยว่ะ
เยอะหน่อยเยอะหน่อยเยอะหน่อย
ไฟแล้วนะเราไฟ
ใครจะเอายาเขียวเลข
ผมผมผมเลขสี่หกพี่
อะไรนะสี่สี่หกหรือสี่หก
สี่หกสี่หก
ไอสัตว์
มี
ตายไปดิแม่เหี้ยมีแต่ควายกระจอกกระจอกแก๊งแม่งมีแต่ควายกระจอกกระจอกไอ้เหี้ยทุเรศจัดไอ้เหี้ยชนะ LK เพราะบารมีเป็นกันแหละไม่มีบารมีมึงก็อย่างนี้นี่นอนกองเกลื่อนนี่ไอ้เหี้ย ไฟยังแพ้พวกกูอยู่เลยมันเอาอะไรไปชนะ LK วะบารมีเฮ้ยแก๊งหัวควายเหี้ย
สองอันพอ
ทุเรศไอ้สัตว์ ตายไปดิเหี้ย
ไอ้ต่างก็แดง
มีแต่กระจอกกระจอกไอ้เหี้ยหม่งไม้หม่งหาคนพ่อ
ขออย่างหนึ่งนะเว้ยกูขออย่างหนึ่งตอนไม้อะเพื่อนไม่เล่นอ่ะมึงวิ่งตัวที่มันแบบวิ่งวิ่งฟรีได้ปะ
ออยเปิดเม้นนี้เปิดเม้นเม้นอยากลำเต็มระบบเลยครับกูรู้พวกมึงชอบลำเลย เหี้ยไม่ต้องสนไอ้เหี้ยมันยังไม่ให้เกียรติกูเลยไอ้สัตว์มึงไม่ต้องให้เกียรติมันหรอกไอ้สัตว์
ขาดยาเขียว
แต่ลำในขอบเขตของเราลำในคอมเมนต์ของเรานะไม่ต้องไปลำช่องอื่นลำในเม้นต์กูเลย เต็มที่เต็มระบบ เพราะมันสู้กูไม่ได้แม้แต่นิดเดียว สู้กูไม่ได้แม้แต่นิดเดียวเนี่ยพวกกูมากันแค่เนี้ย มึงดูพวกกูมากันแค่เนี้ย
เนี่ยได้ตัวเดียวให้น้องไปหมดแล้ว
เนี่ยกูมากันอยู่เท่าเนี้ยมันไหวปะ
ยังไม่เห็น
กูถามหน่อยดูมันมากี่คนดูอ่ะมันมากี่คนดูอ่ะ
ที่เกาะติดตัวบาเลส
ไอ้เหี้ยมันมาเป็นฝูงดูมึงรับมึงรับดูอ่ะ
มึงของคนนั้นเห็น
มึงดูคนมันอ่ะมึงดูคนมันนี่มึงดูมึงดูอ่ะมึงนับนี่มึงดูมากี่คนมึงดู
อันนี้เราวงบีบ
โอ้โหอย่างเยอะ
บีบอ่ะใช่วงมันจะบีบแล้ววงจะบีบแล้ว
แต่ ฝีมืออย่างควาย
เราจะบีบแล้วนะ
ดูดูไปบีบมือไปบีบ
ใจเย็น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 
ที่ผ่านมานี่มันไม่ง่ายเจอกับมึงกูยังไม่พ่ายเลยจะวันและวาสนาที่มีเฮียกูว่าไม่ได้เทียบกับกูมึงยังไม่ใกล้มาตรฐานมึงยังไม่ใช่